ข้อหารือ เกี่ยวกับการจ่ายเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในประเด็นคำนิยามของคำว่ารายจ่ายเพื่อการพัฒนาเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาการตอบข้อหารือของสำนักงานกท และกอบต.นะครับเป็นหนังสือที่วสามหนึ่งศูนย์เจ็ดลงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในประเด็นของ อาการหารือเกี่ยวกับประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ซึ่ง ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของรายจ่ายเพื่อการพัฒนาเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรนะครับในประเด็นข้อหารือก็คือคำนิยามของคำว่ารายจ่ายเพื่อการพัฒนามีความหมายในลักษณะของรายจ่ายเพื่อการลงทุนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สิบสี่ วงเล็บ สอง หรือไม่อย่างไร ซึ่งสำนักงานกทและกอบตเนี่ยมีความเห็นดังนี้นะครับ ตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลเรื่องมาตรฐาน กำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษอันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีสำหรับพนักงานเทศบาลลูกจ้างและพนักงานจ้างของเทศบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในข้อ สี่ วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่งจุดหนึ่ง วงเล็บ สาม หรือประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่อง กำหนดมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการกำหนด เงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษอันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีสำหรับพนักงานส่วนตำบลลูกจ้างพนักงานจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในข้อ สี่ วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่งจุดหนึ่ง วงเล็บ สาม กำหนดว่า รายจ่ายเพื่อการพัฒนาเนี่ยหมายถึงรายจ่ายเพื่อการลงทุนซึ่งประกอบไปด้วยค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างซึ่งเป็นรายจ่ายตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณของท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในขณะนั้น โดยปรากฏข้อเท็จจริงว่าประกาศมาตรฐานทั่วไปดังกล่าวไม่มีการแก้ไขคำนิยามของรายจ่ายเพื่อการลงทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ย รายจ่ายเพื่อการพัฒนาในประกาศกำหนดจึงมีความหมายเหมือนกับรายจ่ายเพื่อการลงทุนตามระเบียบงบประมาณท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ข้อ สิบสี่ วงเล็บสอง ในขณะนั้น นะครับ ก็หมายถึง ค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างนั่นเองนะครับ